ไปไสเด้สะแปง
โอ้ สบายดีพี่น้องเสียไปเบิ่งอ่าเฮือนน่ะ
สาวอ้นมาฮอดคันใด
เสาอ้นเสาอ้นใหญ่ว่าสิไปฮอดขั้นใดแล้วเพราะว่าบ่ได้ลงมาแต่ดนแล้วเนาะเดือนเก้าจนเบิดเดือนนี่เด้
โดเออจนหมดเดือนเลยปะ
และอยากมาเบิ่งว่าเพื่อนเพิ่นไปฮอดไสแหละให้เบิ่งเท่าในคลิปอยากมาเบิ่งโดยตาตัวเองวันนี้พี่น้อง
เออแม่นไปไป
ไป
ไปเบิ่งกันเลยเนาะพี่น้องเนาะ นี่แหละน้องเอ้ยเบิ่งก็หนทางกับสาวแปง
เบิดเท่านั้นข้อยก็อยาก
หมด
<laughs> เบิดของงาม
หมดความงามเลยเฮาขี้ต้มเต็มเกิบพี่น้องเลย
บ่อยากอยากให้ฮอดอ่ายามแล้งอยู่ว่า
โอ้ยยามแลงอะใครอยู่ยามแลงมันเที่ยวง่ายเนาะ
อยาก แม่นแหละอยากให้อยากเอาขี้ดินเอาหยังมาถมมาอันนี้เบิ่ง
อืม
เบิ่งเงื่อนไขมันนี่แหละพี่น้อง
เออเบิ่งก่อนเนาะคอยยังว่าให้เจ้าว่าเปลี่ยนแปลงหม่องผักนะเฮ็ดเป็นผักชั่วคราวนะ ใครอยากพักถาวรกับเรื่องของเขาก็เช่าไปแต่ละเดือนไปใครอยากมานอนค้างคืนก็มานะ
อ่าเพิ่นคือจั่งซั้นแหละว่า
เบิ่งขึ้นไปก่อนเนาะ
ขึ้นไปก่อนเพราะว่า
เฮ็ดร้านอาหารอยู่
<laughs> ร้านอาหารก็บ่มีประสบการณ์แหละพี่น้อง อ่าไผมีประสบการณ์ก็ช่วยๆแชร์ๆคอยเม้นต์มาให้แม่นางใหญ่แหน่เด้
แนะนำเนี่ยเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องมา
อ แนะนำแหน่ เพราะว่าใจมักแต่ว่าบ่มีอ่า
ฮอดแล้วเด้อจ้ะ ภาพกระสั่นขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าติ
บ่มีประสบการณ์แต่ว่าใจใจอยากใจอยากเฮ็ดเนาะ
แม่น
ก็เพราะว่าทางนี้ก็บ่เป็นห่วงปานใดเพราะว่าปล่อยให้อ่า แม่น้อยน้องนัดพ่อวันเพิ่นเบิ่งให้เนาะทางนี้ค่ะก็ส่ำตัวเองอยู่ก็ดีใจที่พบเขาเจ้าเนาะ
เบิ่งแยงให้นะพี่น้องเอ้ยเบิ่ง เออ ดีใจกันแหละข้อยก็ได้อ้าว นี่แล้วเฮือนเพิ่นกะ
ไว้อีหลีได
งามบ่ทางหน้าทางหลังนี่เห็นบ่
งามแล้ว ตอนข้อยมากำลังเอาอันนั้นเข้าซื่อๆ
เพดานแล้วเหรอเด้อจ้ะพี่น้อง แล้วหมดเลยเพดานนี่ เพิ่นบ่ได้เฮ็ดหลุมเฮ็ดหยังดอก
ประตูนี่เพิ่นไปเฮ็ดหยังจ้ะ
เพิ่นสิใส่แว่นแก้วได้ซะเป็นไง
ใส่เป็นแก้วบ่
แม่น
เออ
ใส่แว่นเอาเพิ่นว่า
ใส่
เพดานได้จ้าพี่น้องให้เบิ่งแล้วแล้ว มื้อเช้าวันนี้ฮะมันยังบ่ทันแล้วแต่มามาบัดนี้แล้วแล้วแล้วเขาตีโค้งนั่นบัดนี้
เออ
อันนี้ก็คือห้อง ห้องนักอ้นใหญ่เนาะ อ้นใหญ่ก็แล้วแล้วพี่ พาสาวแปงอยากมาส้มเด้อพี่น้องเด้อ
กะโหลกกะโหลกเพิ่นติดสูงแต่เนาะฮอดพี่ทับเนาะ แม่นบ่เพิ่นสิติดกะโหลกว่าตัวนี้หรือว่าติดข้างนี้เท่าไหร่
แม่น บ่ได้ติดติ ทาสีซื่อๆติ เราสิทาสีซื่อๆกะโลยังซื้อมามาครบปานไหนอยู่ได้ไว้อยู่ในเรือนข่อยหมดอีหยังกะ
เออ
อันนั้นก็ใส่แว่นแก้วเนี่ย
งามแล้วเนาะ ไว้อีหลีใช่ไหม
ห้อง
ไไม่ไม่ไม่รู้สึกว่าไวมาก็ใส่มาไวนี่แหละ
สร้างเป็ด
เออไปดี
นี่เขามาบุ้งไว้นี่
เออเป็นตังคมอยู่
ห้องนั่งลงตัวนะฮะ
อันใช้มาเห็นงานว่าห้อยพิชนาห้อยยังก่อน
พูดอยู่กันครัวผมลึกอยู่ที่เขาเหยียบลายแหละ
ห้อยยังลูกเป็ดจะว่า
ไหน
อันอันเห็นห้อยเห็นยังนี่แหละจะว่าว่าห้อยยัง
หอย
ห้อยแท้นี่แหละนี่
โอ้ยหอย หอยแมงกันไหมแมงขับมันทับไปแล้ว
หอยแมงคามบ่ไอ้เป็ด
บ่แม่นว่าห้อยกี่เคสอีกค่ะ
โอ้แมน
บ่แม่นบ่หอยพญานาค
นี่เอาเลย
บ่ห้อยพญานาคเนาะ
เออ
มัน มันใส่มันเป็นมันเป็นบินขึ้นนะ ทางที่เคมันต้องงอกหมด ใส่ไฟพญานาค
อันนั้นเนาะ
สงสัยหอยพญานาคพากันเว้ากัน
เอาหลายๆคนมินมาว่าจะใช้ห้อยพญานาคก็ห้อยเคส
อืม นั่นแหละ
เออ
กะโหลก ไว้เลย
โค้งนี่ไหนโอ้
เขาบอกว่าจะตาย
โค้งเพดานนี่แล้วไปเด้อจ้ะพี่น้องเด้อโค้งเพดานนี่
มื้อเช้านี้ยังเฮ็ดอยู่ซื่อ
สร้างเลขมือเลยสร้าง เออเมื่อเช้า อันนั้นนะเพิ่นยังบ่ทันเฮ็ด
หยุด
มื้อนี้ก็แล้วโครง
หยุดขอภาษาได้ออกสามเลย
แล้วโครงอันนี้
ถามมัน
โครงห้อง เพดานโครงเพดานเฮือนครัวกับห้องน้ำเด้อจ้ะพี่น้อง เสียงดังก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้าเสียงดังเด้อ แฟงก็ยืนสำรวจโครงอยู่พี่น้อง โค้งแล้วล่ะจ้ะพี่น้อง
ก็ไว้ดีเด้
มันไว้แล้วเดือนเดียวเดือนปลายเดือนกับหน่อยหนึ่ง งามจะได้เลยกันเป็นเดียวเป็นเดียวเนาะ
อืมยัง
ทาสีใส่อะไรกันเออ
ออกไว้จัง
ทาสีใส่ก็โอเคแล้วแหละจ้ะพี่น้อง
ไม่เอาหายไปไหนกัน
เลิกเนาะ
อืมอืม
เขาฮักเฮ็ดมือเศร้าได้โค้งนี่ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมาวัน
เฮ็ดวังใดเนี่ย
พี่อยากมา
ก็ถือว่าไว้คักแล้วแบบนี้
เขาจะเอาอันนี้ขึ้นก็ไว้อยู่เพราะมันเป็นแผ่นใหญ่
โอ้ยแผ่นใหญ่เอาขึ้นตอกตอกตอกใส่ครับโอ้
มันสิซาทอตอนเขาตอกนี่
เขาแล้วอะไรเนี่ยเออเขา มันซาแต่จะนำว่าเวลาตอกเลย
หาสิบเอ็ดเลยนะ
คือสิแล้วเนาะอันนี้เนาะคงมือมือเนาะเลือแต่เขาขอบมาได้ปะเนี่ยสเปงเลย
น้องน้องใหม่เพิ่นก็ติดเนาะทางนี้ก็
เออ สิบ่ตายดังเนาะข่อยว่าเนาะ
บ่ได้ดอกมันบ่งใบเบิดละเด่น
น้องไม้ประมาณ ดินนี่นั่นดินมันเป็นดินถงเงินนะดินเราเนี่ย
เออ
ปากมันแคบแต่ทั้งคนมาอ้นมันใหญ่
เออเออเออ
เป็นดินถงเงินเป็นดินค้ำดินคูณ เพิ่นมาเห็นครั้งแรกกับเพิ่นมักแล้ว
อืมแม่นแหละ
มันดิน ข่อยยังเก้าเก้าเด้ เพิ่นขอคำแนะนำอยู่นำสร้างเป็ด
ไปเลยเลย
สร้างเป็ดเปิดร้านอาหารเพิ่นก็สิเปิดร้านอาหารเด้อ
เพราะเพราะว่า
เออ
จ้ะพี่น้อง
บ่มีประสบการณ์เด้ก็
จะได้น้ำให้เรา อืม
ของใจใจมากๆกัน
ไว้นี่แหละนี่ในในไว้ในโต๊ะนะให้คอยนะ น้องนัดกับอันนั้นอยู่ได้นะ
กินข้าว
ยามน้องนัดก่อน
ไป ไปแล้วต้องไปหอดครูครูเฮือนได้พี่น้อง
คือเพื่อน <laughs> มายามเพื่อน แม่น้อยโตเด้อจ้ะพี่น้องเด้อ โอ้ยภาพประสันๆ
ไปดีพี่น้อง กิน
เฮ็ดหยังกินลูก
กินง่ายดี ไงน้องนัดกินหมี่พี่น้อง
มักกินหมี่นะ
อ่า
แซ่บบ่หมี่ฮะ คิดฮอดบ่เขานางน้อยนางใหญ่สาวผู้ไทย
กินฮอดอยู่เพิ่น
เห็นเพิ่นโดดน้ำหัวน้องนัดหัวแท้หัวว่ะ <laughs> หัวนางใหญ่โดดน้ำเพิ่นว่า
หัวนั่งไงโดดน้ำดินน้ำกับดินคู่มือจะได้สูบเป็ดไปลอยนะหันตลอด
<laughs> เออ เห็นแล้วน้องไปจะอยู่เออน้องน้องไปตะเล่นเนาะน้องอ่ะเนาะ
นั่นแหละ อ่ายาวกับมองเจ็ดสิบเจ็ดสิบเดี๋ยวเขาแปดสิบแหละความยาวแคมบ่เลิกเนาะนะแคมบ่เลิกเนาะทางใหญ่
ป้าเตอ
เ
เพิ่นฮู้อีกว่ามันบ่เลิกอีก น้องนัดฮู้อีกเด้อพี่น้อง
อยู่แคมมันน่ะสิจกเลิกเอ่ออยู่เครื่องกลางน่ะเฮาสิยืนได้อยู่นะหั่นค่ะ แต่ว่าอยู่แถวขอบๆมันน่ะสิเลิกได้ถ่วมหัวพุ่นนะ
อืม โอ้
หลังจากเบิ่งเฮือนเพิ่นแล้วพี่น้องเอ้ยก็งามนะงามแล้วก็ดีมกดีใจน้ำน้องเนาะ
เพิ่นได้เนาะ
ใกล้สิสำเร็จแล้วเนาะ
แม่นใกล้แล้วโอ้ยอีกสองอาทิตย์เพิ่นก็ได้ขึ้นแล้วนี่ มันก็ได้อยู่แล้วอีกสองอาทิตย์นี่
ให้ได้ขึ้นวันเสาร์วันอาทิตย์แค่นี้ลูกบ่ได้มานำ
แม่น ก็หามื้อหาหาอันหาวันแล้วแต่เลยมื้อสันวันดีหาค่ำหาหยังพร้อมเลย
ต้องโทรบอกข่อยก่อนสามมื้อเพื่อคิว
เออโอเคโอเคได้ได้ได้สิโทรบอกก่อนล่วงหน้าดอก
เนาะ
ให้หาอันมักพร้าวมักก่อนนั้นมักพร้าวเป็นแซงได้ขึ้นเนาะ
แม่นแล้วบ่
เฮือนใหม่นี่ก็หลังจากมาแต่เฮือนสะโอนแล้วก็สิได้ สาวแป้งก็อันเพิ่นเขาสิได้กลับได้บัดนี้ฮะ
มา อำลาพาจากสิได้กลับแล้วเพราะว่า
โอ้ภาพสั่นขอโทษขออภัยเนอะพี่น้อง
อ่า ขึ้นหอดได้หน่อยสองสามมื้อน้องในอยู่เฮือนนะ
คิดฮอดลูกเนาะ
แม่น
เพิ่นก็สิได้กลับสิได้ลาเลยเด้อพี่น้องเด้อ ลา น้องลุง
เอาโทรศัพท์ตุ๊กตา
น้องลุงเห็นยังลูกเล่นตุ๊กตา อ่าน้องลุงเล่นบาร์บี้เล่นตุ๊กตาเด้อพี่น้องเด้อ จะเป็นเพิ่นเล่นนี่
ซื้อจังไรก่อนนี่ลูก
มักแท้ๆได้นะครับ
ป๊อปปี้
เอ๊ะของเล่นเพิ่นพี่น้อง กินแล้วข้าวนะลูก จะกินแล้วลูก เน็กกันนานขาไก่ลงไปเท้าน้อยเอาไว้ให้ เขากินเด้อสักหน่อยเด้อลูกเด้อ
ขนมมันนั่นเด้ขนมมาป้าจอยซื้อมาให้เด้กินแล้ว
ขนมปานนะบ่
ขนมปานแม่นแหละซื้อขนมปานแวะอยู่ท่าแขกนะ
มาฝาก
ซื้อขนมมาตอนเพิ่น
แซ่บอ่ะ
แล้วเขาไป
ไป
อัน อันนั้นลาซะอุ่นก่อนจะสิกลับพี่น้องเพราะว่ากินข้าวนำกันแล้วแล้วก็เพิ่นค่าเวียกแล้ว
ลาสะอ้น สิกลับเลยเนาะเจ้ากันเนาะ
แม่นแหละสิกลับเลย ประมาณซำอย่างนี้จักโมง
ขึ้นเฮือนพุ่นแหล้ว เนาะจึงสิได้อัน มา มาอีกรอบเนาะ
แม่นแหละ
แน่นอนก็เป็นมือกล้องเพิ่นแล้วจ้า ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหน่อยเด้อ พี่น้องเอ้ยสิมาเสาแป้งว่าสิมาลาเสาอ้นเสาอ้นพันลับแหละ
แล้วเพิ่นแข่งฝนนั่นเขาไปตลาดเด้มื้อนี้ขี่รถจักรเข้าไปตอน
ไปกับพ่อยแล้วขอยก็ง่วงไม่น้อยก็ง่วงนอนคือกันเดี๋ยวนี้
อืม ไปนอนก็ง่วง <laughs> เบิ่งสภาพเขาเจ้าเนาะ
คือสิบ่ได้ลาเลยนะเบิ่งนะเจ้าสิได้การนำกลับแบบบ่ได้ลาเลยสะแปงเอ้ย
เออถ้าลาสองนาล้านเท่ากันได้
เออละ โทรมาลาเอาก็ได้เด้อ
<laughs> สิโทรมาลาเอาพี่น้อง
โอเคโอเคเนาะนี่นะก็เดินทางปลอดภัย
ยับ
โชคดีเด้อสะแปงเด้อ
ขอบโมขอบใจหลาย
น้องลุงให้
ๆมามาลาหนูลูก
มาลาน้ำ
คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์สองนางใหญ่นางหน่อยสาวผู้ไทยในเด้อ
ฝาก
อ่ะ
น้องลุง
ช่องน้องลุงคนน่ารักด้วยจ้ะแล้วก็ฝากช่องน้องนภาแม่เลี้ยงเดี่ยวด้วยจ้ะ
ส่งไฟอีกมาเนี่ย
สองไพ่อีกลูก
สาวนุกบ่แพนได้ฝากหน่อยวะ
แล้วก็สาวนุกบ่าวแพนด้วยจ้ะแล้วก็สาวอ้นมหาชัยด้วยจ้ะ
น้องนัด
น้องนัดดิ
น้องนัดเนี่ย
น้องนัท พ่อแหวน พี เค เอส ด้วยจ้ะแล้วก็ ช่อง
ไผอีกสาวนอมพาแซบ
ชนะไฟแซ่บแล้วก็
นางใหญ่นางน้อยสาวผู้ไทย
แม่จ้าแล้วก็ช่อง
เบากุ้ง
สาวกุ้งด้วยนะจ๊ะ
บอกกุ้งน้องอานนท์อ่ะ
เบากุ้งน้องอนนท์
คลิปนี้ก็บ่มีมีหยังเลยจ้ะพี่น้องเนาะสาวแป้งก็มาลาสาวอ้นสาวอ้นก็รับพี่น้องเอ้ย
บ๊ายบาย ฝากช่องเจ้าด้วยสะ
เพิ่นละ เอาอยากฝากส่งไหม
ช่องเจ้าด้วยสะปาน้อย
เอาเอาอยากฝากส่งอีกแล้วนี่
ซ่องไผลูกเอาฝากมา
ส่งไพ่อีกลูก
เขาน้อยก็ง่วงนอนแล้วเดี๋ยวนี้ฮะ
ส่งไพ่อีกลูก
เป็นมือกล้องให้สาวแป้งเนี่ย <laughs> เพิ่นมายามกันเลยนะนะพี่น้องเด้อ
พ่อหวันน้องนัดแม่น้อย
อ่าอ่าบ๊ายบายซ่องแน่
เอาบ๊ายบาย
บ๊ายบา ย
บ๊ายบายเด้อจ้าขอบมกขอบใจหลายๆเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณหลายๆเด้อที่เขามารับชมรับติดตามช่องนางใหญ่นางน้อยสาวผู้ไทยเด้อผากนั้น ผากช่องเพิ่นในเด้อจ้า